สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวเที่ยงไทยรัฐครับข่าวร้อนต้องรู้ได้เวลาติดตามอยู่กับเราสองคนนะฮะคุณน้ำแข็งและผมคิงนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ จำลองสัญญาณเตือนภัย
ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์ดินสไลด์ดินถล่มน้ำป่าไหลหลากปภครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นได้มีการประกาศเตือนนะวันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมพื้นที่ที่มีฝนตกหนักตกต่อเนื่องระมัดระวังดินโคลนถล่มครับก็มีการประกาศแจ้งเตือนกระจายหลายภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้พร้อมระบุจังหวัดและอำเภอด้วยนะฮะเกาะติดสถานการณ์ครับแม้ว่าพายุวิภาลูกนี้จะไม่ได้เข้าไทยตรงๆแต่ช่วงประมาณ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สิบโมงน่าจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะฮะและเตรียมอ่อนกำลังลงประเทศไทยเองครับก็ได้รับอิทธิพลครับเพราะว่าฝนตกหนักกระจายหลายจุดโดยเฉพาะโซนเหนือของประเทศไปดูที่เชียงรายฝนตกลมแรงแบบนี้ฮะ
ค่ะ
เนาะ โอ้ลมแต่นะ
ฝนตกลมแรงมากนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ช่วงประมาณสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพายุฝนลมแรงพัดต้นไม้พัดหลังคา หลังคาผ้าใบปลิวต้นไม้ไหวเอ็นแบบนี้เลยนะฮะ ผู้คนที่ขี่รถบนท้องถนนครับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รถเล็กเนี่ยต้องหาที่หลบที่กำบังเพื่อความปลอดภัยฝืนไปต่อไม่ไหวเพราะว่าลมแรงมากดูครับ ขณะเดียวกันนะครับชาวบ้านเองก็ต้องมีการเร่งเคลื่อนย้ายเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ล้มทับกีดขวางการจราจรด้วยตามภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้บางคนนะครับ นักเรียนเด็กๆต้องรีบหลบมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยกับพ่อแม่ผู้ปกครองครับและดูเศษซากความเสียหายที่เห็นหน้าจอนะครับ เราลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบครับบ้านหนองสี่แจ่ง ตำบลศรีเมืองชุมอำเภอแม่สายความแรงพายุพัดต้นไม้ล้มครับกำแพงบ้านประชาชนก็ล้มขวางถนนเจ้าหน้าที่อบต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งเคลียร์พื้นผิวการจราจรนี่คือความเสียหายที่จังหวัดเชียงราย คราวนี้ผมจะพาขยับต่อครับจากในพื้นที่แม่สายเชียงรายคราวนี้จะพาไปดูที่ขุนตาลจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้นะฮะตั้งแต่ช่วงตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ในอีกหนึ่งอำเภอคือขุนตาลของเชียงรายครับ วงจรปิดครับของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะครับตีห้าสามสิบสองนาทีเช้ามืดวันนี้ฝนตกหนักฮะเห็นน้ำหลากไหลลงมาเป็นทางแบบนี้ไหมฮะฟ้าร้องฟ้าแลบเสียงดังเลยครับ
ค่ะ
อิทธิพลของพายุวิภาอย่างที่บอกครับแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไทยตรงๆจังๆแต่ว่าหลายจังหวัดได้รับอิทธิพลทำให้ลมแรงฝนตกหนักกระจายอย่างต่อเนื่องนะฮะที่เชียงรายก็เช่นเดียวกันเจ้าของคลิปบอกว่าเตรียมรับมือพายุเช้านี้เริ่มละตีห้าขอให้ทุกพื้นที่ปลอดภัย เทศบาลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งอำเภอในจังหวัดเชียงรายฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้าลองดูภาพเหตุการณ์โอ้โหมองแทบไม่เห็นเมฆเลยฮะ
ตกหนักนะครับ นี่แค่หางพายุวิภา นี่ครับ นี่เทศบาล ป่าซางนะครับ ตกหนักนะครับนี่แค่หางพายุวิภา นี่ครับ นี่เทศบาลป่าซางนะครับ วันนี้เวลาหกโมงสิบแปดนาทีนะครับวันที่ ยี่สิบสองครับตกตั้งแต่ตีสี่แล้วนะครับ ดูจาก เรดาร์นี่น่าจะทั้งวันเลยนะครับ ก็ตกอย่างนี้นะครับมีโอกาสท่วมสูงนะครับ
นี่คือที่จังหวัดเชียงรายนะครับภาคเหนือหลายจังหวัดจะเจอค่อนข้างเยอะไปต่อที่พะเยาดูสิครับสายฝนสาดลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่พะเยาถ้าพูดถึงจังหวัดนี้นึกถึงอะไรฮะ กวานพะเยาไปดูกันหน่อยครับบริเวณกวานพะเยาครับตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องเร่งระบายน้ำออกทางประตูระบายน้ำลงลำน้ำอิงฮะแล้วก็ระบายสู่ลำน้ำโขง เพื่อที่จะเร่งระบายน้ำในพื้นที่เตรียมรับมวลน้ำหรือว่าฝนที่จะตกลงมานะครับทำให้ท้ายน้ำกวานพะเยาเนี่ยมีปริมาณน้ำไหลเอ่อล้นเข้าในบางพื้นที่จุดที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มแล้วก็เรือกสวนไร่นาของชาวบ้านบางส่วนนี่คือในพื้นที่บริเวณจังหวัดพะเยานะฮะ จากพะเยาผมพาขยับต่อไปที่จังหวัดน่านนะครับ ที่จังหวัดน่านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่วันนี้จะเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ วันนี้พายุเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมขอบของพายุเริ่มส่งผลส่งอิทธิพลต่อ
เนื่องจากว่าอิทธิพลพายุวิภานะครับเช้าที่ผ่านมาบริเวณบ้านสปันอำเภอบ่อเกลือฝนตกลงมาในพื้นที่และคาดจะตกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
ทางจังหวัดน่านนะครับตรงนี้อยู่อำเภอบ่อเกลือนะครับ หมู่บ้านสปันนะครับผมฝนก็เริ่มตกหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆครับ
ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้แบบนี้ครับ
แต่ว่าลมก็ยังไม่มีนะครับผม สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ วันนี้พายุเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ผมขอบของพายุเริ่มส่งผลส่งอิทธิพลต่อ ทางจังหวัดน่านนะครับ ตรงนี้อยู่อำเภอบ่อเกลือนะครับ หมู่บ้านสปันนะครับ ผมฝนก็เริ่มตกหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่าลมก็ยังไม่มีนะครับผม
สถานการณ์หลายพื้นที่นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังนะวันนี้หลักๆเนี่ย
สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ วันนี้พายุเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
กรมอุตุบอกว่าเหนือ อีสานตะวันออกภาคกลางโซนตะวันตกก็คือแถบกาญจนบุรีแล้วก็ภาคใต้นะครับวอรูมตั้งแล้วนะครับโดยอธิบดีกรมปภครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อวานนี้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เฝ้าติดตามและประเมินสถานการณ์ผลกระทบจากพายุวิภาไปตรวจสอบจุดวัดน้ำ
ค่ะ
พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์ยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัยและถ้าหากว่าปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นก็มีการเตรียมความพร้อมเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เตรียมระบบแจ้งเตือนผ่าน cell broadcast แล้วให้ประชาชนได้เตรียมพร้อมแล้วก็อาจจะอพยพเคลื่อนย้ายได้ทัน วอรูมนี้นะครับจะเฝ้าติดตามประเมินสถานการณ์ผลกระทบจากพายุวิภาร่วมกับในจังหวัดพื้นที่ภาคเหนืออย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานการณ์ความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ยก็รายงานสภาพอากาศรายงานเรื่องฟ้าฝนมาได้นะคะอยู่ที่พื้นที่ไหนภาคไหนจังหวัดไหนฟ้าฝนเป็นยังไงกันบ้างดูต่อเนื่องเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกต้องจับตา สี่สิบเอ็ด จังหวัดเตรียมรับมือแล้วผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไปถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมวันนี้วันอังคาร ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะไปจนถึงวันพฤหัสคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมฝนตกหนักถึงหนักมากสีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนแผนที่ประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทะเลเนี่ยก็มีคลื่นลมแรงด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะคะถ้าดูล่าสุดจริงๆเดี๋ยวน่าจะมีประกาศฉบับที่สิบเอ็ดอัปเดตมาเนี่ยอีกไม่กี่นาทีนี้แหละค่ะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาอันนี้อัปเดตเมื่อตอนเช้ามืดที่ผ่านมาเป็นฉบับที่สิบอยู่
ครับ
บริเวณอ่าวตังเกียมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณห้าสิบกิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองท้ายบิ่นที่ประเทศเวียดนามนะคะความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางใต้ กรมอุตุของไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าพายุวิภาจะขึ้นฝั่งบริเวณเมืองท้ายบิ่นของเวียดนามในวันนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับซึ่งอันนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับอุตุของเวียดนามนะคะที่รายงานว่าจะขึ้นฝั่งของเวียดนามตามเวลาท้องถิ่นของเขาก็คือ สิบโมงแล้วก็คืนนี้ก็จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำคุณผู้ชมคะดูกรมอุตุของไทยบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพายุนี้จะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พัดผ่านลาวตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนบนต่อไปทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุก็ยังคงมีกำลังแรงอยู่ต่อให้พายุวิภาจะอ่อนกำลังลงเป็นความกดอากาศเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรล่ะที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะเงยหน้ามองฟ้าที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากเหนืออีสานตอนบนกลางกลางแถบตะวันตกแล้วก็ภาคตะวันออกระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมแล้วก็อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจนถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมนะคะซึ่งดูกันหน่อยไหมที่บอกว่าสี่สิบเอ็ดจังหวัดจุดไหนพิกัดไหนภาคไหนเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมดูภาพแผนที่เหลืองๆนี่ฝนตกหนักแต่สีแดงๆที่อยู่บนหน้าจอคือฝนตกหนักมากใช่บ้านคุณผู้ชมหรือเปล่างั้นดูตามรายภาคแยกเป็นภาคละกันนะคะคุณผู้ชมขึ้นให้หน้าจอ ว่าภาคเหนือมีจังหวัดไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบอ้าวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะเตือนภัยพายุวิภานะคะมีบ้านคุณผู้ชมอยู่ไหมนี่คือภาคเหนือค่ะเดี๋ยวดูต่อเนื่องกันเลยนะคะ ภาคอีสานค่ะอีสานก็ทั้งนี่ค่ะขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้ว รวมถึงในพื้นที่ภาคกลางภาคกลางนี่ก็นครสวรรค์อุทัยชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสุพรรณกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีส่วนภาคตะวันออกนครนายกปราจีนจันทบุรีตราดแล้วก็ภาคใต้เนี่ยที่จะได้รับผลกระทบก็เป็นตอนบนนะคะอย่างพวกเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูทะเลล่ะทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณไหนที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสี่เมตรนะคะส่วนทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยตอนบนก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรห่างฝั่งแล้วก็บริเวณที่มีฟ้าฝนฝนคะนองเนี่ยคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรดังนั้นถ้าเกิดประกาศเตือนแบบนี้นะคะให้ชาวเรือเนี่ยเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยเรือเล็กค่ะที่เตือนกันไว้งดออกจากฝั่งในช่วงนี้เลยนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เราขึ้นข้อมูลให้คุณผู้ชมอยู่หน้าจอแล้วถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยคุณผู้ชมก็เริ่มทยอยรายงานกันเข้ามาแล้วขอบคุณมากนะคะซึ่งตอนนี้อ่ะอย่างที่ภาคเหนือที่เชียงรายที่อำเภอเทิงเนี่ยฝนตกตกแบบตกไม่หยุดเลยอ่ะคุณผู้ชมพื้นที่ไหนเป็นยังไงส่งเข้ามาบอกกันได้นะคะ
ติดตามข้อมูลและประกาศจากทางการที่เชื่อถือได้นะครับ
อืม